สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพบกับพวกเราเหมือนเดิม กับรายการสืบสานเสียงไทยสิริเบญญาลัย วันนี้เราจะพาไปรู้จักมารยาทในการเล่นดนตรีไทย มารยาทในการเล่นดนตรีไทย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ เช่น หนึ่ง แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย สอง ให้ความเคารพต่อครู และครูผู้สอน สาม ไม่เล่นดนตรีขณะครูหรือเพื่อนกำลังพูด
สี่ วางเครื่องดนตรีอย่างระมัดระวัง ไม่โยนเครื่องดนตรี ห้า ไม่หยิบจับของดนตรีไทยผู้อื่นที่ไม่ได้รับอนุญาต หก ควรทำความเคารพก่อนและหลังแสดง เจ็ด ไม่เล่นหรือหัวเราะขณะทำกิจกรรม
แปด ฝึกซ้อมอยู่สม่ำเสมอ
สวัสดีค่ะ